ในมณฑลยูนนานของจีน มีเมืองเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขาระหว่างภูเขาสองลูก และขนาบไปทั้งสองฝั่งของแม่น้ำหนานซี สถานที่แห่งนี้ทอดยาวออกไปค่อนข้างไกล มันจัดว่าเป็นเมืองที่แคบที่สุดในโลก หยานจินเป็นเขตที่เชื่อมต่อกันด้วยสะพานไม่กี่แห่ง และมีอาคารหลากสีสันที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายริมฝั่งแม่น้ำที่ตอนบนของเมืองซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำไปเล็กน้อย มีร้านค้าและร้านอาหารมากมายตั้งเรียงราย ผสมผสานทั้งอาคารแบบดั้งเดิมและแบบสมัยใหม่คุณสามารถเดินเลาะไปตามถนนที่มีแม่น้ำทอดยาวอยู่ด้านล่าง และนั่นจะทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังยืนอยู่ที่ใจกลางเมือง เพราะโดยเทคนิคแล้วใจกลางของเมืองก็คือสะพานเหล่านั้นนั่นเอง เขตนี้มีความยาวจากเหนือจรดใต้ที่ หกสิบ กิโลเมตร และวัดจากตะวันออกไปตะวันตกรวมภูเขาได้ สี่สิบ กิโลเมตร เขตนี้มีประชากรเกือบครึ่งล้านคน และมีอาณาเขตกว้างกว่า สองพัน ตารางกิโลเมตร มีแม่น้ำสองสายที่แยกออกเป็นสามส่วน หากคุณยืนอยู่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำ คุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าอีกฟากของเมืองอยู่ใกล้แค่ไหน แม้ว่าเมืองจะมีความยาว แต่มันก็มีสะพานไม่มากนักศูนย์กลางหลักของเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งมีความสูง สามร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งมีระดับความสูงสุดถึง สองพันสองร้อย เมตร เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่ไม่เหมือนใคร และรูปแบบของสภาพอากาศก็มีความพิเศษเฉพาะตัว ในฤดูร้อนจะมีอากาศที่ร้อนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณริมแม่น้ำ และในฤดูหนาวจะมีความเปียกชื้นมาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ส่วนที่แคบที่สุดของเมืองนี้กว้าง สามสิบ เมตร และส่วนที่กว้างที่สุดกว้างแค่ สามร้อย เมตร และจากสัดส่วนนี้ส่วนที่แคบที่สุดมีความยาวน้อยกว่าสระว่ายน้ำโอลิมปิก และส่วนที่กว้างที่สุดจะกว้างกว่านั้นประมาณ เจ็ด เท่า โอกาสที่จะหลงทางในเมืองนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ที่นี่ก็มีระบบรถไฟสำหรับขนส่งผู้คนออกจากเมือง และจากปลายด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งของเมือง ทางรถไฟตั้งอยู่เหนือแม่น้ำค่อนไปทางภูเขาต่างๆเล็กน้อย และต้องทะลุผ่านหนึ่งในนั้นด้วยอุโมงค์เล็กๆไป คุณสามารถชมทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ในขณะที่ผ่อนคลายอยู่บนรถไฟที่วิ่งอย่างนุ่มนวล เนื่องจากเมืองนี้แคบและมีอสังหาริมทรัพย์อย่างจำกัด อาคารที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่จึงกระจุกตัวไปตามบริเวณริมฝั่งแม่น้ำ คุณสามารถกระโดดจากระเบียงห้องลงไปดำน้ำหรือว่ายน้ำในแม่น้ำได้เลยทีเดียว แต่บางจุดของแม่น้ำก็ไม่ปลอดภัยสำหรับการว่าย เนื่องจากกระแสน้ำที่ไม่สงบ ภายในอาคารมีเสาตอม่อที่มีฐานรากเพื่อป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำในกรณีที่ระดับน้ำท่วมสูงขึ้น ตัวแม่น้ำเองไม่ได้ไหลเป็นเส้นตรงอย่างสมบูรณ์ แต่ไหลเป็นทางคดเคี้ยวไปมา ดังนั้นจากมุมมองทางอากาศ เมืองทั้งเมืองจึงดูเหมือนงูที่กำลังเลื้อย ลักษณะของอาคารจะขึ้นอยู่กับสถานที่ตั้ง บางอาคารมีชั้นแรกอยู่ที่ชั้น ห้า โดยทั้งสี่ชั้นล่างจะเป็นแค่เสาตอม่อค้ำอาคาร อาคารบางหลังค่อนข้างสูง คุณจึงมองเห็นวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจได้ ในขณะที่บางอาคารตั้งอยู่ใกล้กับพื้นดินมากกว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณต้องชื่นชมระบบวิศวกรรมที่สร้างสรรค์นี้ เพราะการสร้างเมืองทั้งเมืองในที่แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นอกจากเมืองจะมีเสน่ห์ในแบบของมันแล้ว แง่มุมทางวัฒนธรรมก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรมาเยี่ยมชมที่นี่ ในแต่ละปีจะมีเทศกาลดอกไม้เริงระบำ กลุ่มชาวบ้านจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบพื้นเมือง และมีการเต้นรำในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ นอกจากนี้ยังมีย่านเมืองเก่าที่ชื่อว่าดูชา แม้ว่าเมืองส่วนใหญ่จะมีวิถีชีวิตแบบสมัยใหม่แล้ว แต่ที่นี่ก็ยังคงรักษาสถาปัตยกรรมดั้งเดิมแบบเก่าไว้ได้ เมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์นี้มีอายุมากกว่า สองพันสองร้อย ปี และเป็นเส้นทางสำคัญที่เชื่อมโยงมณฑลยูนนานและภาคกลางของจีน ในช่วงศตวรรษที่สาม ประตูทางเข้าเมืองเก่า มีการผสมผสานสถาปัตยกรรมโบราณเข้ากับการออกแบบที่ทันสมัย ที่ปากทางเข้าเมืองเป็นศาลาเก่าแก่ที่มีชื่อเสียง เมื่อเดินไปตามท้องถนนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังหลงอยู่ในสมัยโบราณ ทุกอย่างถูกสร้างอย่างทนทานและได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ตั้งแต่สร้างขึ้นมาหลายศตวรรษก่อน และบริเวณใกล้เคียงก็เป็นทิวทัศน์ของภูเขา ซึ่งมียอดเขาหินปูนปกคลุมไปด้วยดอกไม้และสมุนไพรต่างๆ คุณหลงเข้าไปในเขาวงกตธรรมชาติของต้นไม้และหินได้เลย สถานที่แห่งนี้เป็นที่หลีกหนีจากความเร่งรีบและคึกคักของเมืองหลัก และอยู่ไม่ไกลนักเมืองนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีประชากรอาศัยมาหลายร้อยปีแล้ว เขตนี้มีชื่อเสียงด้านการค้าเกลือ เนื่องจากเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับขบวนคาราวานและพ่อค้า แต่น่าเสียดายที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจไม่อำนวยสำหรับการนำเข้าในปัจจุบัน เนื่องจากมีถนนทางเข้าเมืองเพียงแห่งเดียว รถบรรทุกที่นำสินค้าเข้าจึงมีจำนวนจำกัด แต่มันส่งผลดีต่อธุรกิจท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติและชาวจีนในท้องถิ่นด้วยย่านเมืองเก่าหลี่เจียงเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์ในเขตเดียวกับหยานจิน เมืองนี้สร้างขึ้นบนภูมิประเทศที่ลุ่มๆดอนๆ แต่มันก็ได้รับการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างลงตัว ในสมัยโบราณที่ตั้งดังกล่าวถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าที่สำคัญระหว่างเขตอื่นโดยรอบ และยังเชื่อมโยงกับเส้นทางสายไหมด้วย นอกจากนี้มันยังเป็นแหล่งหลอมรวมทางวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มชนต่างๆในภูมิภาคนี้มานานกว่า แปดร้อย ปี ประเพณีและสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่สืบทอดมาจากการค้าขายและแบ่งปัน ผสมผสานวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมายาวนานหลายปี ที่นี่ยังเป็นทำเลที่ดีที่สามารถเข้าถึงภูเขาได้ มีแม่น้ำหลายสายและน้ำพุที่ไหลลงสู่เมืองผ่านคลองโบราณ ที่ยังคงถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้ เมืองนี้แบ่งออกเป็นเขตเมืองเก่า ดายัน ไปชา และฉู่เหอ เมืองเก่าดายันถือเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญของหลี่เจียง มันมีสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งที่ให้ความรู้สึกราวกับอยู่ในหนังย้อนยุคอาคารหลายหลังมุงด้วยหลังคากระเบื้องและมีซุ้มประตูโค้งและมีการแกะสลักด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง ในส่วนนี้ของเมืองยังคงมีสถานที่สำคัญเก่าแก่บางแห่งอยู่จนถึงทุกวันนี้ พวกเขายังอนุรักษ์เครื่องใช้บางอย่างจากอดีตไว้ด้วย เขตไปชาอยู่ไม่ไกลจากเมืองเก่าดายัน และมันประกอบด้วยที่อยู่อาศัยที่มีอายุหลายศตวรรษส่วนเขตที่อยู่อาศัยของฉู่เหอนั้นตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของย่านเมืองเก่า และตั้งอยู่ในภูเขาที่รายล้อมไปด้วยแหล่งน้ำปริมาณมาก ระบบการชลประทานกระจายออกไปอย่างเป็นระเบียบ และรักษาเสน่ห์ของเมืองไว้ได้เป็นอย่างดี ที่นี่คุณจะพบการผสมผสานของวัฒนธรรมและประเพณีมากมาย ที่หลอมรวมมาตลอดหลายศตวรรษ เขตเมืองเก่าหลี่เจียงมีการผสมกลมกลืนระหว่างผู้คนและธรรมชาติเป็นอย่างดี พวกเขาใช้สถาปัตยกรรมที่รับกับภูเขา ต้นไม้ แม่น้ำ เพื่อสร้างความกลมกลืนที่สมบูรณ์แบบสำหรับการอยู่อาศัย เดิมทีแหล่งน้ำไหลมาจากภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และไหลเข้าสู่เมืองเพื่อจ่ายน้ำให้กับการเกษตร เมืองทั้งเมืองถูกสร้างขึ้นรอบๆผืนน้ำ ซึ่งมีอิทธิพลต่อรูปแบบ ภูมิทัศน์ ผังเมือง และทุกสิ่งทุกอย่างโดยรอบ คลองหลายแห่งเชื่อมโยงกับอาคารและตรอกซอกซอย เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งเมืองจะไม่มีวันแห้งแล้ง เมืองหยางสัวมีชื่อเสียงด้านการล่องเรือไม้ไผ่สำหรับตกปลาและการขนส่ง มันล้อมรอบไปด้วยผืนดินและภูเขาอันกว้างใหญ่เป็นฉากหลัง ในการล่องเรือนี้คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ชีวิตในหมู่บ้านแบบดั้งเดิมอย่างใกล้ชิด และได้เห็นวิธีการตกปลาเพื่อดำรงชีพ และคุณยังสามารถพบเห็นสัตว์ป่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ซ่อนตัวอยู่รอบๆได้ด้วย นอกจากแม่น้ำแล้ว เมืองนี้ยังตั้งอยู่ใจกลางภูเขาซึ่งมีแม่น้ำอยู่ไม่ไกล มีตลาดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่เต็มไปด้วยช่างฝีมือท้องถิ่นที่จัดแสดงผลงาน และงานศิลปะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกลับบ้าน คุณสามารถหาทริปปั่นจักรยานไปยังสถานที่ต่างๆ และดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา เขาจันทรามีชื่อเสียงในด้านความสวยงามอันน่าทึ่งของยอดเขา และทัศนียภาพของทั้งเมือง คุณยังสามารถไปเยี่ยมชมถ้ำน้ำได้ หากคุณชื่นชอบการผจญภัยเป็นพิเศษ และในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น คุณสามารถไปปีนเขา พายเรือคายักและเดินป่าได้ เพื่อให้ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่ดียิ่งขึ้นของทุกสิ่ง คุณสามารถนั่งบอลลูนลอยฟ้าที่จะพาคุณขึ้นไปยังจุดสูงสุด และดื่มด่ำไปกับภูมิทัศน์ที่งดงาม คุณจะสามารถมองเห็นวิวของหมู่บ้านหินที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ล้อมรอบด้วยกำแพงที่มีอายุหลายศตวรรษ สถานที่นี้มีอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี และยังผสมผสานระหว่างกลุ่มชนกลุ่มต่างๆ ที่เพิ่มความมั่งคั่งให้กับวัฒนธรรม ชาวบ้านจำนวนมากยังคงรักษาเทศกาลและประเพณีเดียวกันไว้ แม้ว่าสถานที่นี้จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่หยั่งรากลึกมาเนิ่นนาน แต่ทุกอย่างก็ถูกปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดี